เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บผักชีนะคะ เพราะว่าผักชีกำลังงามเลยจ้า อันนี้ผักชีลาวแล้วนะคะ งามแบบว่าดูต้นนะคะ แต่ละต้น งามจนจะงอมแล้วจ้า เพราะว่ากำลังจะแก่แล้ว เดี๋ยวเราจะต้องรีบเก็บไปแกงอ่อมแล้วค่ะ ต้นแบบว่า เท่าแบบ <laughs> ความสูงนี่ก็คือ1 ศอกเลย กำลังงามต้นอย่างอลังการเลยจ้า สูงเลย โอเคค่ะ มาเก็บกันเลย โอ้ นี่ อย่างงามงาม ดูลำต้นยังอวบยังใหญ่เลยจ้ะ เลย ส่วนด้านหลังตรงนี้เดี๋ยวจะเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเขายังเล็กอยู่ จะรื้อเฉพาะพวกด้านหน้าตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะปลูกใหม่ เราก็จะได้มีผักชีกินเรื่อยๆจ้ะ ดูนี่ค่ะเพื่อนๆ ดูผักชีของเรา ยังงามมาก นี่ดูค่ะเพื่อนๆ ดูผักชียังงามมากเลยค่ะ โอเค วันนี้ก็เอาผักชีสวยๆมาฝากนะคะ ผักชีลาวสวยๆหอมๆ หอมคลุ้งหอมกระจายเลยจ้ะตอนนี้ หอมขนาดนี้ งานอ่อมต้องมาจ้ะ